ประเด็นร้อนแรง แจกหมัดกันอีกแล้ว แพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนโตวค่ะ บอกว่าการที่คนเราแอบเอาโฉนด ที่ดินของคนอื่นไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว และเป็นชื่อของเขา และมีการซื้อขายจริง ถือว่าจุดๆๆไหมครับ คุณตำรวจ หลังจากนั้นค่ะพี่น้องเอ้ยแพรวพราวค่ะ ก็ได้มาโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะพี่น้องบอกว่า บ้านแผ่นดินที่ให้ที่อยู่ที่กิน หนูรักที่นี่ขอบคุณบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ที่มีแผ่นดินให้หนูได้อยู่อาศัยทำมาหากิน แฮชแท็ก ยโสธรบ้านเกิดค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะพี่น้องเอ้ยทางแพรวพราวนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะเว้ากันนะคะ กับนิรุยนะคะนางเว้าค่ะพี่น้องหลายเพจก็ได้เอาไปลงค่ะ บอกว่าเฮือนข่อยอยู่นี่สิให้ข่อยย้ายไปไสเราต้องขอบคุณแผ่นดินที่ทำให้เราได้ทำมาหากิน ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ช่างอย่าเนแฮชแท็กแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องนิรุยก็เว้าประมาณว่า ยามใดสิเก็บของออกโน่นนี่นั่น อันนี้ให้มันเป็นไปตามกฎหมายนะคะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แพรวพราวก็ได้ตอบประมาณว่าเฮือนข่อยอยู่นี่สิให้ข่อยย้ายไปไสเราต้องขอบคุณแผ่นดินที่ทำให้เราได้ทำมาหากิน ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ช่าง อย่าเน ใครอยากรู้ก็ขับรถผ่านหน้าบ้าน อ่านดีๆว่าซั่นพี่น้อง อ่านดีๆว่ามีข้อความอะไรบ้าง อ่านให้ครบ ไม่งั้นจะเดือดร้อนว่าซั่นพี่น้อง มาฟังคลิปบางช่วงบางตอนเด้อพี่น้อง อันที่ทางแพรวพราวนะคะได้เว้านะคะกับนิรุยพี่น้อง ซึ่งในคอมเมนต์นั่นนะคะ แพรวพราวก็บอกว่าบางคนยังไม่รู้อะไรไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะคะ ข้อเท็จจริงต่างๆ รอติดตามเอาเด้อ จะให้ซื้อที่สิให้ซื้อคืนได้จังใดคะในเมื่อเราไม่ได้ขายว่าซั่นค่ะพี่น้องแพรวพราวบอกว่าสิให้ซื้อที่ดินคืนได้จังใดในเมื่อแพรวพราวบ่ได้ขายค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มาแฮชแท็กสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยหนูด้วยค่ะ คุณตำรวจไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนของแพรวพราวกันค่ะ
ดินนี่แผ่นดินหมองอยู่นี่
ก็ รอรอให้ไม่ไม่ต้องมาเขามาว่านู่นนี่นั่นหรอกพี่น้องรอไปตามกฎหมายก็ตัดสินตามกฎหมายไปนะคะ โอเคนะคะ
ใครอยากใคร
ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้
ใครอยากรู้ก็ขับรถผ่านหน้าบ้านนะคะ แต่ว่าอ่ะมันอะไรไม่ได้อ่านดีๆก่อนนะขับรถผ่านหน้าบ้านหนูนะคะแต่ว่าต้องอ่านดีๆนะคะ ว่ามีข้อความอะไรอยู่หน้าบ้าน เออ อ่านดีๆอ่านให้มันจบข้าสันข้าสันมันสิเดือดร้อน อืม
นั่นล่ะค่ะแพรวพราวเพิ่นบอกว่าผู้ใดขับรถผ่านหน้าบ้าน อ่านดีๆเด้อว่าซั่น อ่านดีๆอ่านให้ครบว่าซั่นบ่บ่จบว่าซั่นสิเดือดร้อนเด้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะหลังจากที่มีคลิปนี้ออกมาเนาะค่ะเนาะหลายเพจหลายแพลตฟอร์มในโซเชียลพี่น้องเอ้ยได้เอาไปลงกัน ตอนนี้กลายเป็นกระแสเดือดขึ้นมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคุมตาดำแล้วนะคะเนาะ คอมเมนต์ค่ะเพิ่นบอกว่าบรรพบุรุษช่วยเรื่องกฎหมายไม่ได้นะคะว่าซั่นเพิ่นว่า ที่ดินก็เป็นที่เขาเพิ่นว่านะคะพี่น้องโหนกระแสเถอะมัดใจใครจะชนะว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายคนก็อยากให้ไปโหนกระแสเนาะพี่น้องว่าสิได้ออกโหนกระแสบ่แต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราประกาศแล้วล่าสุดว่าเราพร้อมที่จะไปเด้อนะคะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าสงสารลูกน้อยสองคนนะยังเยาว์วัยไม่รู้ว่าพ่อแม่ทะเลาะกันสาดกันไปมาอีกหน่อยโตรู้ความกว่านี้พวกเขาคงจะเสียใจนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ควรมีวุฒิภาวะให้มากกว่านี้ เลิกกันไปก็ต่างคนต่างทำมาหากิน ยังเป็นเพื่อนกันได้ เก็บคำว่ามิตรไมตรีไว้ คอยปรึกษาเรื่องลูกๆ เพราะยังไงทั้งสองคนก็เป็นพ่อแม่ ต่างก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ให้ลูกตลอดชีวิตอยู่แล้ว บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาปล่อยวางกันไปบ้าง ถอยคนละก้าวในเรื่องราวนะคะพี่น้องที่เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ หลายคนก็บอกว่าชื่อสลักหลังโฉนดคือชื่อนายทิติวุฒิวารุณ แล้วแพรวพราวบอกยังเป็นที่ดินของตน หล่อนต้องจุดๆๆขนาดไหนถึงจะเข้าใจแบบนั้นได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจบเลยได้ไหมสองคนนี้อึดอัดแทน บางคนก็ toxic สุดๆ อีกคนไปไกลลิ่ว อีกคนเอาลูกมาเป็นตัวประกันทำร้ายอีกฝั่งว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าสองคนนี้ยังฮักกัน เพิ่นว่าแซะกันใส่ใจกันตลอด เอฟ ซี ใส่ใจเธอสองคนข้ามปีเลยนะสองเต้า โซ่ทอง ของใครน่ารักมากว่าสันถึงยายจะไม่รู้เรื่องแต่ยายก็ติดตามเธอสองคน สู้ๆนะนะคะเนาะยายกับเขามาให้กำลังใจค่ะพี่น้อง หลายคนก็ตั้งคำถามอีกละค่ะพี่น้องว่า โหนกระแสนั่นคือบ่กล้าไปคือบ่มีไผกล้าไปสักคนเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเอาให้มันคักๆโลดจบๆเถอะผิดก็ติดคุกลูกก็เอามาเลี้ยงเองไม่ต้องสาดกันไปมาว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ออกโหนกระแสจักบาทแหน่สิได้จบเพิ่นว่าอย่าเก่งแต่โพดไปมานั่งเว้ากันในรายการเลย รับรองคนเบิ่งทะลุล้านแท้ๆข้อยละคนหนึ่งที่เบิ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ตัวต้นเรื่องแท้ๆไม่ยอมจบหน้าเพิ่นว่าน่ารังเกียจเพิ่นว่าว่าซั่นคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าถ้าอยากได้ความยุติธรรม ว่าเจ้าของ ว่าเป็นของเจ้าของอีหลี ไปโหนกระแสเลยจ้า สาวพ่อพ่อบ่ต้องมาโพสต์พร่ำเพรื่อ ถ้าถูกจริงๆรายการเขาช่วยเต็มที่ แต่ถ้าเว้าบ่จริงกะรับกรรมค่ะว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าในแง่ของกฎหมายที่ดิน สมมุติว่าซื้อที่ดินจากเจ้าของที่ดินมีใบซื้อขาย และติดสแตมป์อากรเสียภาษีแบบถูกต้องตามกฎหมาย ทุกคนและเจ้าของที่ดินที่ได้มาจากมรดกและทำการขายออกไป ต่อมาเจ้าของที่ดินสิมาเรียกร้องคืนที่ดินที่ขายออกไปแล้ว โดยสมัครใจขายและสมัครใจซื้อ อยากจะถามว่ามันสามารถฟ้องได้อยู่ติว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าสามารถฟ้องได้สิได้คิดหลายๆในการซื้อที่ดิน ย้านเจ้าของที่ดินฟ้องเอาคืนแหมว่าซั่นนี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะเนาะ เออนะคะ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอความกรุณาไปโหนกระแสเถอะไปคนเดียวก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ บ่มีข่าวดีๆแหน่บ่ ว่าซั่นเพิ่นว่า หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะจะแม่นเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่าเนาะข้ามปีเลยเพิ่นว่านะคะบ่จบจักเทื่อเพิ่นว่า วันที่สามสิบยกรายการโหนกระแสไปประเทศหินเหล็กไฟเลยจ้าได้ไหมเพิ่นว่าศีลเสมอกันเพิ่นว่า ใช่แล้วจ้าทั้งรักทั้งแค้นชีวิตคู่นี้ติดบ่วงกรรมเพิ่นว่านะคะเนาะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเดือดคักเดือดแน่ค่ะพี่น้องเป็นประเด็นร้อนแรงแจกกันคนละหมัดแลกกันคนละหมัดค่ะพี่น้องตอนนี้เปิดไปนะคะแอดมินเห็นโอ้ยข่อยสิเฮ็ดข่าวทันบ่ล่ะค่ะพี่น้องสิเอาเรื่องเอาราวมาเว้าสู่พี่น้อง ได้รับชมรับฟังบ่ค่ะพี่น้องหลายแห่งโพสต์แบบรัวๆหานาทีสิบนาทีโพสต์ค่ะพี่น้องนี่ล่ะก็ได้เอาเรื่องราวมาเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่ะกับกำลังใจให้แพรวพราวนะคะเนาะให้เคลียร์กันจบลงด้วยดีค่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีค่ะ